สวัสดีค่ะ พวกเราจากกลุ่มหน้าม้าทรงพลัง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องการสร้างสรรค์ของเล่นปลอดภัยและรักโลกค่ะ โดยมีปัญหาก็คือการที่ของเล่นเด็กส่วนใหญ่นะคะ ผลิตจากพลาสติก ซึ่งก่อให้เกิดการสร้างขยะเพิ่ม รวมทั้งยังมีราคาที่สูง แต่ว่าไม่ทนทานทำให้เกิดการสิ้นเปลืองค่ะ รวมทั้งผู้ปกครองนะคะ ยังกังวลถึงความปลอดภัย และก็สารพิษในของเล่นอีกด้วยค่ะ จึงทำให้เด็กๆขาดของเล่นที่สามารถเสริมสร้างพัฒนาการได้อย่างเหมาะสมไป ซึ่งการแก้ปัญหาของเราก็คือการสร้าง EcoPlay หรือของเล่นจากขวดพลาสติกรีไซเคิล ซึ่งปลอดภัยไร้สารพิษ และสามารถทำความสะอาดได้ง่าย อีกทั้งของเล่นของเรานะคะ จะเป็นลักษณะของ Modular Toys ซึ่งสามารถต่อและประกอบได้หลากหลายรูปแบบ อีกทั้งยังสอดคล้องกับแนวคิดของ Eco Learning ให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
มาถึง product นะคะ EcoPlay เป็นของเล่นเด็กเพื่อโลก Feature นะคะ ทำจากขวดพลาสติกรีไซเคิล น้ำหนักเบา สี่ food grade ต่อถอดได้และสามารถปรับรูปแบบการเล่นได้ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท กลุ่มเป้าหมายจะเป็นเด็กอายุ หนึ่งถึงสิบ ปีค่ะ Competition นะคะ ตลาดของเล่นในปัจจุบันมีเลโก้ สร้างสรรค์แต่ราคาแพงไม่รีไซเคิล ของเล่นพลาสติกทั่วไป ราคาถูกแต่ไม่ปลอดภัยและไม่เสริมพัฒนาการ EcoPlay ราคาย่อมเยา ปลอดภัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
Competitive Advantage Green Innovation ใช้ขวดพลาสติกรีไซเคิล Affordable Price ครอบครัวทั่วไปเข้าถึงได้ Educational Value เสริมทักษะและปลูกฝังแนวคิดรักษ์โลก Scalable มีชุดเสริมหรือ Expansion Kit ขายเพิ่มได้ เพราะการเล่นในวันนี้คือการสร้างอนาคตของโลกวันหน้า มาเล่นมาสร้างและมารักษ์โลกไปกับ EcoPlay สมาชิกของกลุ่มเรามีดังนี้ หนึ่ง นางสาวปภาวรินทร์ คีรีทอง สอง นางสาวกนกพร แก้วสนธิ สาม นางสาววิชยาพร สิงหารัตน์ ขอบคุณค่ะ